สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อดารินนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปงาน Cosplay ที่มีชื่อว่า Addict Con นั่นเอง นี่คือของที่เราแบกไปในวันนี้ ก็มาดูกันว่า 1 วันของการไปงาน Cosplay ของเราจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเราก็จะนั่งรถตู้นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้า เพื่อที่จะเข้ามาในกรุงเทพนะคะ ขึ้นทางด่วนด้วย หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อ BTS นะคะ เพื่อที่จะไป MBK กันนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่ MBK นะคะ ตอน 9 โมงก็คือถึงไวมาก ห้างยังไม่เปิดเลย พอเราเข้ามาคือเงียบเหงาสุดๆ แต่ว่าเราก็ได้เข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีตั้งบูธครั้งแรก ซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สุดๆ ยังไม่มีใครมาเลย เพราะว่าเช้ามาก เราก็เลยมาจัดบูธนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆมาถึง เป็นการจัดบูธครั้งแรกที่ งงๆเหมือนกัน และตัวที่เราคอสวันนี้นะคะ ก็คือ น้องมาเรียซึ่งเป็น VTuber นะคะ จากนิจิซันจิ EN นั่นเอง ตอนนี้ก็คือตั้งบูธเสร็จแล้ว รอเพื่อนๆมาหา แล้วก็เป็นบรรยากาศตอนงานกำลังเริ่มนะคะ คนกำลังทยอยมา วันนี้เรามีน้องเคียวมาด้วยนะคะ แล้วก็ มีมิทากะคนสวยอยู่ข้างหลัง ขอบคุณคุณแฮมที่มาถ่ายทูช็อตกับเราด้วยนะคะ น่ารักมาก นี่แล้วเราก็มีซอนนี่ แล้วก็โยชิดะ แล้วก็ไอวี่นะคะ แล้วก็มีโยชิดะอีกคน หล่อเท่มาก และในที่สุดนะคะ พี่เลี้ยงแห่งฟาร์มกบของเราก็เดินทางมาถึงจิฟุยุ แล้วก็พี่วากะ เป็นวัยรุ่นโตมัน2คนในบูธของเรานะคะ หลังจากที่เพื่อนๆมาแล้วก็ออกมาเดินดูบูธคนอื่นนี่ก็คือ บูธของคุณนันที่คอสโชโตะนะคะ น่ารักมาก มีซอนนี่มีวอกซ์ด้วย แล้วเราก็เข้ามาถ่ายทูช็อตกับคุณนัน ซึ่งเป็นการ เจอกับคุณนันครั้งแรก ก็คือตื่นเต้นมาก แบบทำตัวไม่ถูก รู้สึก เกรงกีเดสกามาก เพราะว่าคุณนัน น่ารักที่สุด แล้วเราก็แอบซบไปด้วยหนึ่งที คือไม่รู้ตัวด้วยว่าแอบซบไปเมื่อไหร่ ระหว่างรอเชกิเราก็ มาเล่นหาง น้องโชโตะ น้องฟูม่า แล้วก็มีหูด้วย น่ารักสุดๆ
ขอจับหน่อยได้ไหม
พอกลับมาที่บูธตัวเองก็มีคนมาซื้อโฟโต้ของเราก็คือ ดีใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะขายออกก็ขอบคุณทุกคน ที่มาอุดหนุนสนับสนุน งานของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมาก จริงๆ
อุ้ยขายดีขายดี อุ้ยขนมหมดแล้ว
หลังจากดูโชว์ของบ้านหมาเสร็จนะคะ แล้วก็ยกขยงมาที่บูธของคุณคิม และพี่แจ นี่ก็คือคุณพลอยนะคะที่ กำลังถ่ายทูช็อตอยู่ ก็คือเก็บอาการไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ ขอยืนส่งกำลังใจให้เงียบๆ คือท่านี้ใครจะไปไหว ดูแล้วเขินแทน
ถ่ายเป็นแฟนทรายเลยเนี่ย เราอะถ่ายเป็นแฟนทรายได้
แล้วก็ถึงตาเราเข้าไปถ่ายทูช็อตนะคะ แล้วก็เพิ่งเห็นช็อตนี้ว่าเขามันหน้าเดหน้าเด ลูบหัวเรา แล้วก็มีกอดด้วยไม่รู้ตัวคือจำอะไรไม่ได้แล้วว่า เรากอดคุณคิมไป อันนี้คือเขินแบบว่าทำตัวไม่ถูกเพราะว่า หน้าใกล้มาก คือแบบมือไม้แบบ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนดี พอถ่ายกับคุณขิมเสร็จนะคะ แล้วก็มาถ่ายกับพี่ใจต่อเลย ก็คือมาเชยคางเรา เราก็ สู้ค่ะ เราเชยคางกลับเลยค่ะ เราจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป และนี่ก็คือบรรยากาศท้ายๆงานที่คนเขาเริ่มเก็บบูธเก็บข้าวของกลับบ้านกันแล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยู่ วันนี้ก็คือแบบว่าสนุกมาก แล้วก็เหนื่อยมากเช่นกัน แบบเดินไปนู่นไปนี่บ่อยมาก แทบไม่ได้เฝ้าบูธเลย แล้วเขาก็เปิดเพลงเต้นกันนะคะ รู้เลยว่า เป็นติ่งเกาหลี หลังจบงานเราก็มาถอดวิกออก เย่ วันนี้ สนุกมาก แต่ก็ถ่ายคลิปมาแบบงงๆเช่นกัน ไว้คราวหน้าจะพยายามถ่ายให้ดีขึ้น ไว้เจอกันงานหน้านะคะ บ๊ายบาย